สบายด
สบายดีทุกคี นมื้อนี้ แน่และน้องตู่อยู่ที่ทุ่งนาเด้อ และก็อยู่กกบักม่วงเนาะเฮาจะมาหาทางไข่มดแดงมื้อนี้เบิ่งสภาพ
กกมะม่วง
<laughs> แบบห่อหน้าห่อตาคือมันแดดแห้งนะทุกคนมื้อนี้นะ เดี๋ยวเฮากะเฮาเห็นห้างมดแดงแล้วตอนนี้ แต่ว่าแน่นก็แย่ไปแล้ว อ่าหลายห้างเติมเนาะน้องตู่หากะมาได้บ่มีคนจับกองให้ ก็เลยสิมาถ่ายเบิ่งน้ำหลังเขาเป็นหยังเนาะเพราะว่าย่างอยู่หลายห้าง นี่เดี๋ยวเฮาไปทางกันเลยเนาะนี่คือต้นมักม่วงที่มีห้างมดแดง ให้น้องตู่จับกล้องให้เด้อมันนี่เป็นมือกล้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยทุกคนว่าไข่มันสีใหญ่และกันหลายส่ำใดเนาะไปเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอัน ตัวที่เนียนทางวังกี้นี้ก่อนเนาะ ว้าว ทุกคนคือว่าไข่แบบขาวจั๊วะเลยอะ ว้าโคตรหลาย เป็นนางแล้วนี่นางแดงไอ้สวยเลย
จักหะจักหังเนี่ย
ส่งสำห้างนี่แหละแต่ว่าห้างก็บ่ได้ใหญ่อันนี้คือเนียนใส่แป้งเนาะเพื่อบ่ให้แม่มันจับ แต่ว่าตอนนี้คือปัญหาคือแป้งของเฮา <laughs> แป้งของเฮาสิหมดแล้วยังน้อยเดียว ไอ้ย่าบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาไปทางห้างนั้นกันเลย โอ้ห้างใหญ่ นี่ทุกคนห้างนี่
หางใหญ่
โอ้ ห้างใหญ่ขนาดเบิ่งเนี่ยทุกคน
มาลุ้นนำกันสิมีบ่ มันคือบ่เข้าล่ะโอ้
มันท่าอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คาดอันใบม่วงโอ้ย
เดี๋ยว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  โอ้โหสิได้มันอยู่บ่
มันมันคา มันคาใบนี้
โอเคโอเค โอเคบ่
เออได้แล้วได้แล้ว นี่มันลงมาแล้วนี่
ไป มีบ่ล่ะ
ใช่ปะ ลงต่อแม่ มีแต่แม่มันอู้มีไข่มัน
เด็กไข่อะ เห็นบ่ โอ้ยเฮีย ทางวังกี้นี่นะหลาย
มีแต่แม่มันเดี๋ยวนี้
เจ๊ไข่มันจะมี
บ่ถึก
<laughs>
<laughs> มันไม่ได้ถึกเลยนี่
คือแบบว่าลำบากมาก อ่ะเฮียวะ นี่ ห้างที่มันเฮ็ดไหมแต่ถ้าทางแล้วมันเฮ็ดไหม นี่มาเบิ่งนี่
ได้หังนั่นได้เอาเลยหังนั่นนะ
นี่มาเบิ่งนี่ <laughs> มีอยู่หักบ่หลาย อันนี้
คือน้อยแท้
บ่ห้างมันก่อไหม
มีแต่แม่
พี่พี่มาเอาห้าง นี่ทุกคนห้างนี่ มาเบิ่งน้ำกันเด้อ คือแบบว่าอ้าย้
อู
เห็นว่ามันมันคือมันทางยากอ่ะ ได้จีได้ไข่มาพี่ดอก เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ว้ายตาย
หล่นลงไปแล้วไข่มันนะอยู่พื้นมี
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ป้าบอกเคยทาง ทางบัวแดงมีไข่หลายปานนี้จะคือ เห็นบ่ตู้เห็นบ่
แล้วแล้ว
เห็นบ่มันหยดลงนี่ ทุกคนเห็นบ่ โอ้โหไข่คือนางแบบว่าแดงนางจนแดงเลย โอ้ อุ๊ย นี่ ไข่ใหญ่แล้วตอนนี้
เอาแป้งมาโรยนะแม่
นี่ทุกคน
แป้งมาโรย
โอ้โห คือแบบขาวจั๊วะเลย พี่น้องเอ้ย สะอ่อนเด้ นี่ ทอกใส่กระตาบ่จังเอาแป้งมาโรยเนาะ ป้าป้าไปบ่อนนะฮะก่อน เดี๋ยวบ่อนเขาทางมันสิครบเฮานี่ แป้งกันเมิดเบิดละ ตอนนั้นเราก็เคยไปทางเขาน้องเตยเนาะ แต่ว่า ไข่บ่ยังมีไข่น้อยอยู่ อันนี้มีแต่ไข่ใหญ่เลย จนเป็นนางอะนะ
บดครบแล้วเด้
สาเหตุที่เราเอาแป้งใส่ก็คือบ่ให้แม่มันจับไข่มันเนาะ ให้แม่มันไต่ออกไปเลย ให้มันเหลือแต่ไข่ นี่ทุกคน
เฮ้ยแม่มันหุ้ม
คือยามนี้มดแดง ไข่มดแดงเริ่มตึงแล้ว แต่ว่าคนกาหามางจนเบิดแล้วเนาะแต่กี้นะ แต่ตอนมันบ่ทันได้ไข่นะห้างมันก็เลย เริ่มหมดแล้วตอนนี้ ถอดใส่กระตา เปิดไปให้ อ๋อในแม่มันออกข่าวคักเลย พูดติไปทางไหน แม่มันคือแบบลุกลามแห้งตอนนี้ เฮ้ย จำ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 
เอ้าเห่เบิดแล้วฮะ
ดู ตรงนี้เขาไหนบุ ไม่เห็น โอ้ไข่มาแล้วไข่มาแล้ว โอ้ ไข่ดีพี่น้องเลย โอ้ยเฮ่เฮ่เฮ่ เจาไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมดแล้ว หางละ เพื่อที่ได้กินไข่มดแดงกับบ่ง่ายๆ
โอ้ดองเห่เบิดแล้วนี่เออโอ้ มีแต่บด
นี่ สองห้างเลยนี่ ไปทอกไปทอก เดี๋ยวเบิ่งอยู่กับตาเฮานี่พูดไปทางนะแป้งหมดเนาะเอาลงไปเลยโอ้ตายเหี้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 ยมันเหี้ยได้บ่แม่นมันเหี้ยใส่แป้งใส่แป้งใส่แป้งก็มันสิคาบไข่แต่หมดที่ใช้คือแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เด้อเอาหมดละบ่นี่โอ้ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ได้หลายขนาดเลยโอ้
ก้อย
เอาเบอร์อวดอีแม่ก็บ่นี่
ก้อยไข่มดแดง
เอาเบอร์อวดอีแม่ก็ได้โอ้แม่เอาได้ไข่มดแดงหลายมาแล้วมาแล้วเออทุกคนงัวเต็มท้องเลยพวกว้ามีอยู่ร้อยกระโตนี่แหละโอ้หลายเลยเขาเลี้ยงบ่แม่นเขาเลี้ยงเขาปล่อยยามนี้เขาสิปล่อยไปตามธรรมชาติเลยโอ้หลายขนาดเนาะโอ้หลายขนาดเห็นปะ
หลาย
เต็มเลยเห็นฝูงควายเมื่อกี้นี่ฝูงควายอยู่พุ่นละกินนี่ทำมาหลายโตไปใส่เบิดนี่เท่านี้ก็เต็มเลยเต็มงัวไปหาทางให้มาแดงต่อเออโอ้แม่นแม่นหุ่ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเตียงเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมากิ้วอันเอาแม่มันออกเดี๋ยวมาเบิ่งไข่มดแดงเอาได้หลายอดีปกตินะถ้าเรามีแป้งหลายๆนะบ่จำเป็นต้องกิ้วก็ได้ล้างน้ำเอาซื่อแต่ว่าแป้งเราบ่พออืมส้มแม่มันเหี่ยวใส่มาทำมากิ้วกิ้วออกเลยเถาะใส่น้ำอ่ะอืม โอ้โหขาวจั๊วะมีแต่แมงไหมเราก็เก็บแมงไหมออกเลย <laughs> กระตา
ไปละไปละโอ้โอ้
โยนไปพูดในกระตาหมดหมดประโยชน์ละโยนที่บ่แม่นหยังแม่มันสิครบนี่เก็บเหนียวก่อนเออมาเรือนยังครบอยู่ป้าสะอ่อนที่ไข่มดแดงเอาไปใส่อันอย่างเนาะ
แกงหน่อไม้เอ้ย
ออมขี้เหล็ก
อ่อมขี้เหล็กใส่แกงหน่อไม้แกซิ
มาสีซาวให้เบิ่งไกลๆหน่อยเดี๋ยวสิซาวให้ทุกคนเบิ่งไกลๆเนาะโอ้โห
โอ
คือแบบ
้
เลิศนะอืมไข่บ่แม่นไข่นางเห็นบ่นางตาดำๆนี่ <laughs> นางมัน
ตาดำๆ
อะไรเด้อนะไข่มันสิเป็นแบบนี้เท้ามันของเท้านางเออนี่เวลาเฮากิ้วแม่มันก็สิจับนะนี่นะลูกมันก็จับนะ <laughs> ป้าใกล้มาสนคอยเด้อตอนนี้เด้อ <laughs> ไปแล้วไปแล้วมันบ่ยานนี่โอ้เนาะ
มันสิกินอย่างเดียว
อืมแล้วเฮาก็ดึกให้ใกล้ไปเลย
โอ้โธ่หุ่มหุ่มหุ่ม
ให้มาเบิ่งกิ้วใกล้ป้าแม่มันก็จับเอาใกล้หุ้มโหแล้วตอนนี้ <laughs> บ่จักหมาบ่จักไก่กิ้วแล้วละหนึ่งเอามาใส่กระซ้ำไว้เอาขึ้นมาสูงเพราะว่าไก่วนแห้งไก่อ้อขาวงามขนาดทุกคนเป็นแต่กินบ่มาเด้อมาเด้อพะยากเด้อก้อยแบบดิบๆโอ้โหไก่ทุกคนไก่ออกไปแม่ไก่กินแบบดิบๆหาแซ่บเลยจับกินแบบนี้อืมพอโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้แนนกับสีขอปิดซำนี้เนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ในการที่คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ